น้าเหรอ เฮ้ย นะ นะเอานี่ก่อน
อ๋อขอบใจ
ดมนี่ก่อนค่ะ เป็นไงบ้างนะดีขึ้นไหม โอ้ยนี่ถ้าหนูมาช่วยไม่ทันเนี่ยน้าล้มหัวฟาดพื้นไปแล้วแน่ๆเลยอะ
ขอบใจมากเลยนะหนูลูกไม้สงสัยวันนี้แดดมันคงจะแรงอะจ้ะ
ค่ะแล้วนี่น้ามีลูกไหมเนี่ย
อ่ะ มีสิมีลูกชายอยู่คนนึงอ่ะแล้วหนูถามทำไมอ่ะ
แล้วทำไมลูกน้าถึงปล่อยให้น้ามาเดินเก็บของเก่ากลางแดดแบบนี้อ่ะโหถ้าหนูเจอนะหนูจะด่าให้เละเลย
เออ คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วจ้ะคือว่า
นี่ถ้าหนูเป็นลูกน้านะหนูจะไม่มีทางให้น้าเนี่ยมาเดินเก็บของเก่ากลางแดดร้อนๆแบบนี้หรอกนี่น้าบ้านน้าอยู่ไหนอ่ะให้หนูไปส่งไหมเผื่อเจอลูกน้านะหนูจะได้ด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เออ
แม่ ไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยแม่
อ่ะ
แม่
อ่ะซันทำไมกลับมาเร็วเลยล่ะ
อ๋อพอดีซื้อของเสร็จแล้วอ่ะแม่
อ๋อ
น้าคะนี่ลูกน้าเหรอคะ
ใช่นี่แหละ
น้าหนูขอโทษนะ นี่คุณเป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยฮะปล่อยให้แม่มาเดินเก็บของเก่าขายกลางแดดร้อนๆแบบเนี้ยและนี่ดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูดีไปซื้อของช้อปปิ้งมาเต็มไปหมดอีก
โอ้
ทำไมไปซื้อของเยอะขนาดนี้แล้วเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้หรือไงฮะ
เออ คือ ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆเออ เออคือ เออน้าว่า
ไม่ต้องเลยนะน้าอย่าเข้าข้างลูกสินี่คุณนี่ถ้าเมื่อกี้ฉันไม่เข้ามาช่วยแม่คุณนะแม่คุณล้มหัวฟาดพื้นเป็นอัมพาตไปแล้วถึงฉันจะเป็นแค่คนส่งอาหารแล้วนะแต่ฉันก็มีความคิดฉันไม่มีทางให้แม่ของฉันเนี่ยมาเก็บของเก่าขายกลางแดดร้อนๆแบบนี้หรอก
เออ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่เปิ้ลแค่สั่งสอนคนอกตัญญูเฉยๆ
คนอกตัญญูที่ว่าเนี่ย หมายถึง คุณซันลูกคุณโอเหรอคะ
คุณเหรอ
เนี่ยคุณโอค่ะเป็นแม่ของคุณซันส่วนเนี่ยคุณซันเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้จ้ะ
ฮะ คุณสามเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านนี้
ใช่น้าจะบอกหนูตั้งหลายรอบแล้วนะแต่ก็บอกไม่ทันสักทีอ่ะ
นี่น้องลูกไม้นะคะ
อืม
พอดีแกเป็นคนส่งอาหารของร้านเราอะค่ะคุณซัน
อ๋อครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณลูกไม้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนอกตัญญูนะครับ คืองี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือแม่ของผมเนี่ยเขาเป็นคนดื้อนะครับเขาชอบทำนู่นทำนี่ตลอดผมเนี่ยพยายามห้ามมันนะแต่ก็ไม่ยอมฟัง
อ่ะนี่ออเดอร์จากลูกไม้
ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ล งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะคะคุณนะ คุณโอ
นี่เรียกน้ำเหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะรีบไปเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานขับรถดีๆนะ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวเข้าไปดูในร้านก่อนนะคะ
จ้า
ครับ ด่าซะเยอะเลยเว้ย นี่แม่ ยิ้มอะไรฮะ
นี่ แม่นะชอบมากเลยนานๆหนูจะโดนคนด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเนี้ยตลกอ่ะ
นี่มันตลกตรงไหนฮะแม่ เพราะแม่นั่นแหละถึงทำให้ผมเนี่ยโดนด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเนี้ยโหด่าซะเละเลยเมื่อกี้
นี่รู้ไหมว่าหนูลูกไม้เนี่ยเขาเป็นคนดีมีน้ำใจมากเลยนะคนแบบเนี้ยหายากนะลูก
ครับ อ่ะ
อ่ะนี่เอาขยะไปทิ้งแทนแม่เลย อ่ะเดี๋ยวแม่เอาถุงช้อปปิ้งไปเก็บเอง ช็อปเยอะนะเราเนี่ย
ครับผม คุณลูกไม้
คะ
รถเสียแล้วครับ
ค่ะรถเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดเมื่อกี้ยังขับมาอยู่เลย
อ๋อ
คุณซันคะเดี๋ยวลูกไม้ขอฝากรถไว้ที่ร้านคุณก่อนได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวจะนั่งวินไปส่งลูกค้าค่ะแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมาเอารถไปซ่อมค่ะ
ครับ นั่งรถไปส่งลูกค้าหมายถึงว่าไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้สิครับไม่มีปัญหาครับ
งั้นเดี๋ยวลูกไม้รีบไปก่อนนะคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ โอ้โทษครับเฮ้ยคุณ เฮ้ยจะรีบไปไหนวะ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณลูกไม้เนี่ยรอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอารถผมมาแล้วก็เดี๋ยวไปส่งออเดอร์ด้วยกัน คุณ ลูกไม้
คะ
เดี๋ยวคุณรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนแล้วก็ไปส่งด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
น้าโอสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าหนูลูกไม้ กินอะไรมาหรือยังกินน้ำไหมเดี๋ยวให้เด็กไปเอามาให้
ไม่เป็นไรค่ะน้าโอขอบคุณนะคะ
จ้า
นี่จ้ะน้องลูกไม้ออเดอร์จ้ะรีบไปส่งนะ
ค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ไปก่อนนะคะ
จ้
ไปซะละยังไม่ทันคุยด้วยเลย
แหมแหมแหมนี่ จีบก็จีบให้ติดเลยนะคนนี้แม่เชียร์
นี่ พูดเรื่องอะไรแม่
อันแน่ นี่ไม่ต้องมาพูดดีหรอกรู้นะว่าเขินนี่มองจากหน้าปากซอยอ่ะฉันก็รู้แล้วว่าแกน่ะรู้สึกยังไงกับน้องลูกไม้ นี่ซันคนเนี้ยแม่เชียร์เลยนะยังไงก็จีบให้ติดเพราะแม่เห็นแล้วว่าเขาน่ะเป็นคนดีแน่นอนแม่ชอบแต่วันนั้นละที่เขาด่าแกชุดใหญ่อ่ะอุ้ยแม่นะอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้มากเลยจีบให้ติดนะลูก
นี่ พูดเองแล้วนะแม่
จีบให้ติดก็แล้วกันแหม จีบให้ติดจะโดน
ลูกไม้มาขอลาออกค่ะ
อะไรนะครับ ลาออก เกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือที่บ้านลูกไม้มีเรื่องนิดหน่อยอะค่ะ ลูกไม้ต้องกลับไปต่างจังหวัด พ่อของลูกไม้ป่วยมากต้องเข้าเข้าออกโรงพยาบาล แล้วลูกไม้ก็เลยไม่อยากลางานเยอะอะค่ะ เลยต้องมาขอลาออก จะได้กลับไปดูแลพ่อด้วย
นี่ พ่อของคุณลูกไม้เนี่ย ป่วยจนต้องผ่าตัดใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงอะคะ อะไรนะคะคุณหมอ ค่าผ่าตัดเป็นแสนเลยเหรอคะ พอจะมีทางอื่นไหมอะคะ หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ ค่ะคุณหมอ หนูจะพยายามแล้วกันค่ะ เงินเป็นแสน จะไปหาจากไหนเนี่ยลูกไม้โอ๊ย
น้องลูกไม้ อาหารได้แล้วจ้า
ค่ะพี่เปิ้ล นี่คุณแอบฟังลูกไม้คุยโทรศัพท์เหรอ
เปล่านะครับคือผมแค่บังเอิญได้ยินนะครับ
ก็อย่างที่คุณได้ยินนั่นแหละค่ะ
ถ้างั้นเอางี้ไหมครับคุณลูกไม้ เดี๋ยวผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณเป็น100,000 บาทโอเคไหมครับ
100,000
ครับ
นี่คุณจะบ้าเหรอ ลูกไม้เป็นแค่คนส่งอาหารนะ คุณจะมาให้เงินเดือนลูกไม้ขนาดนั้นได้ยังไง
คุณลูกไม้ครับ รับไว้เถอะนะครับ คือผมอยากช่วยคุณนะครับและอีกอย่าง ผมไม่อยากให้คุณลาออกและไม่อยากให้คุณเนี่ยไปไหนนะครับ
ไม่ได้นะคะ ลูกไม้รับไว้ไม่ได้จริงๆอะ
นี่คุณ คือเรื่องนั้นมันไม่สำคัญนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ผมอยากช่วยคุณกับพ่อของคุณนะครับก็แค่นั้นเองอ่ะ
แต่เงินเดือน100,000เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะ
นี่คุณ อย่าคิดมากนะครับ รับไว้เถอะครับ
แล้วทำไมคุณต้องให้เงินเดือนฉันมากขนาดนั้นอะถ้าคุณไม่บอกเนี่ย ลูกไม้จะ
ผมชอบคุณครับ
ชอบลูกไม้
ใช่ครับ
แต่ลูกไม้เป็นเพียงแค่คนส่งอาหารนะแล้วคุณก็เป็นหัวหน้าของลูกไม้อะ
คุณลูกไม้ครับ คือเรื่องของความรักเนี่ย มัน ไม่เข้าใครออกใครหรอกครับ แล้ว อีกอย่างเนี่ย คือ ผมอยากเจอหน้าคุณนะครับ แล้วก็ ผมไม่อยากให้คุณไปไหนอ่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องเงินเนี่ย คือผมอยากช่วยพ่อคุณจริงนะครับ รับไว้เถอะนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ นี่คุณลูกไม้ ในเมื่อคุณเข้าใจเหตุผลผมแล้วเนี่ย ถ้างั้น เราเป็นแฟนกันนะครับ
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าลูกไม้ชอบคุณอะ
อ้าว นี่ คุณ ไม่ได้ชอบผมเหรอครับ ผมคิดไปเองสิครับเนี่ย
ชอบสิคะ
จริงเหรอครับ ถ้างั้น แปลว่า ใจเราก็ตรงกันสิครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รู้สึกดีกับฉันแล้วก็ช่วยเหลือฉันมาตลอด
ครับ ไม่เป็นไรล่ะครับ เพื่อคนที่ผมชอบ ผมทำได้เสมอแล้วครับ ถ้างั้น ดีลนะครับ
ค่ะ
ถือว่า เป็นแฟนกันแล้วนะครับ
ค่ะ
มือเนี้ย ผมไม่ปล่อยจริงๆนะ
ค่ะ